มาค่ะวันนี้เป็นคลิปแบบแรนดอมนะ อาจจะไม่ได้มีกองไพ่ให้เลือกนะคะ เป็นหัวข้อว่าโชคชะตาจะนำพาให้เรากับใครคนนั้นมาได้เจอกันอีกครั้งไหมสำหรับคนที่อาจจะเป็นคนที่ห่างเหินกันไป เงียบหายกันไป หรือเลิกลากันไปนะก็ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ มาดูกันซิว่า ตอนนี้เขาคนนั้นยังคิดถึงเราอยู่ไหมยังนึกถึงเราอยู่บ้างหรือเปล่าเขาคนนั้น ใครคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงคิดถึงอยู่นะคะ ขอ5ใบ คนกองนี้รู้สึกว่าโอ้ยเขาคงหนึ่งในกรณีแรกนะหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงเราแล้ว อาจจะมีคนของเขามีครอบครัวของเขาหรือมีแฟนของเขามีความฝันมีความหวังของเขาอะไรอย่างเงี้ยให้เขาได้คิดถึงอาจจะมีแค่เราคนเดียวที่ยังนึกถึงเขาคิดถึงเขาอยู่ก็ได้นะแต่ความหมายนะกับอีกกรณีหนึ่งเขาก็อาจจะนึกถึงวันเก่าๆเรื่องราวเก่าๆของเราบ้างอยู่เหมือนกัน เอามาดูซิว่าเขาคนนั้นยังนึกถึงยังคิดถึงคนกองนี้ไหมนะคะ8ดาบThe Moon เรามองว่ามีแววนะ เหมือนพื้นที่ความทรงจำในส่วนลึกของเขา บางส่วนก็ยังมีเราอยู่ในนั้นนะคะ บางวันท้องฟ้าครึมๆอากาศเหงาๆเขาก็มีการคิดถึงเรานึกถึงเรานะ แล้วเขาก็อยากให้เรามีความสุข กับเรื่องราวในชีวิต จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเขาก็อยากจะพูดคุยอยากติดต่อคนกองนี้เหมือนกันนะ แต่ด้วยความที่มันยังมีอีโก้นะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันยังมีความรู้สึกดีๆ ยังมีความรู้สึกแบบ ความทรงจำดีๆระหว่างเรากับเขาอะแล้วก็อยากให้เราอะ ก็มีความทรงจำ เห <laughs> มือนนึกถึงเขาในแง่ดีเหมือนกันนะนึกออกไหมอารมณ์ประมาณนี้แล้วเขาก็อยากให้เรามีความสุขมีชีวิตที่ดีกับชีวิตอยู่นะ อย่างน้อยก็นึกถึงแบบไม่ได้มีแรงอาฆาตอะไรสักเท่าไหร่นะจ๊ะอยากให้เราได้เจอวันดีๆเหมือนกันอะไรอย่างนี้ ยังนึกถึงอยู่นะคะแล้วความรู้สึกที่เขาคนนั้นมีกับเราในตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเราคะ ขอ5ใบ สองไม้ เหมือนบางคน ถ้ามีโอกาสส่องได้ดูได้เขาก็ยังมีโอกาสส่องมีโอกาสดูหรือยังรอข่าวคราวบางอย่างจากคุณอยู่นะยังมีการนึกถึงคิดถึงอยู่ ในถ้วยความเจ้าชู้ที่เขามีกับเรามันก็ยังมีอยู่นะคะทุกคนยังมีความรู้สึกดีๆ มีความรู้สึกแบบด้านบวกพลังงานบวกให้เราอะไรความกลุ้มกลิ่มทั้งหลายแหละก็ยังมีให้เราอยู่นะจ๊ะ 9ถ้วยแล้วเขารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงที่ดู perfect ในหลายๆด้านในสายตาเขานะเราไม่รู้ว่าตัวเรามองตัวเองยังไงแต่ในสายตาเขาเขารู้สึกว่าเธอเป็นคน มีฐานะเป็นคนเก่งเป็นคนรวยการงานดีฐานะดีวางตัวดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเธอก็คงมีความสุขกับชีวิตของเธอฉันก็ยินดีด้วยไม่ใช่ว่าไม่ยินดีนะ ยังมีความรู้สึกดีๆให้เธออยู่นะเนี่ย เนี่ย ถ้าถามนะบางคนอาจจะมีการส่องมีการดูหรืออยากติดตามข่าวคราวของคนที่มาดูคลิปนี้ของมาดามนะคะเขายังมีความรู้สึกดีๆจริงๆก็อยากจะเข้ามาจีบอยากเข้ามาอ่อยเราเหมือนเดิมนั่นแหละ เนี่ยแล้วเขารู้ว่าตัวคุณอ่ะเป็นผู้หญิงยังไงเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเอง รักตัวเองเป็นแล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแบบไหนแล้วก็ในสายตาเขาก็ยังเป็นคนที่เอาแต่ใจ แต่ว่าเอาแต่ใจ ดูคอมมิวนิสต์เล็กๆแต่ก็เป็นในแนวของเชิงน่ารักน่ารักอะนึกออกปะยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเราอยู่นะคะไม่ใช่ว่าไม่มีนะ อีตาคนนี้ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้เหมือนกันนะคะ มาแล้วมาดูว่าใน6เดือนนี้ชะตาชีวิตจะนำพาให้เรากับเขามาได้เจอกันไหมจะได้พบคุยพูด คุยอะไรกันพบปะสังสรรค์อะไรกันอย่างนี้ไหมขอ5ใบ ดูกันเพื่อความบันเทิงนะเธอไม่ต้องไปซีเรียสคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ คนกองนี้จริงๆในใจลึกๆก็หวังอยู่นะหนึ่งหวังที่จะได้เป็น เหมือนแบบว่า อยากได้คบกันกับเขานะส่วนหนึ่งนะอยากคบกันกับเขาอยากให้ความหมายออกมาดีความหมายไพ่ออกมาดีอยากให้เขาคนนั้นเป็นเนื้อคู่ที่เราจะไปด้วยกันได้กับอีกกรณีหนึ่งก็คือเรารู้แล้วแหละว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็ยินดีกับเส้นทางของเธอแล้ว10ถ้วยTemperance Queen ดาบ4เหรียญแล้วก็ Justice มันเหมือนเขาคนนั้นไม่โสดแล้วหรือเปล่าคนที่คุณนึกถึงอะ เรารู้สึกว่าเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วมีครอบครัวหรือมีอะไรแต่ถามว่ามันมีการพบปะพูดคุยไหมเรารู้สึกว่าคนกองนี้ต่างหากที่พยายามที่จะตัดเรารู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะอาจจะอยากพูดคุยอาจจะอยากสานความสัมพันธ์อยู่นะอย่างน้อยก็แลกเปลี่ยนความรู้สึกพูดคุยกันวันนี้เป็นยังไงนู่นนี่นั่นแต่เรารู้สึกว่าคนกองนี้ เหมือนอยากจะตัดใจแล้วถ้าเกิดมันเป็นไปไม่ได้ในขั้นนั้นฉันก็ไม่ได้อยากไปเป็นมือที่สามไปทำผิดอะไรแล้วเหมือนเรารู้สึกว่าในใจแม้ว่ายังคิดถึงยังนึกถึงนะแต่ตัวคุณนั่นแหละเป็นคนที่จะตัดโอกาสนี้เองถ้าถามว่าใน6เดือนนี้มีโอกาสไหมเรามองว่ามีโอกาสได้พูดคุยกันมีโอกาสได้พบเจอกันแต่ว่าตัวเราเนี่ยจะเป็นคนที่ตัดสินโอกาสนั้นทิ้งไปเหมือนประมาณแบบว่าคุยได้แบบเพื่อนอะผิวๆเผินๆแต่ถ้าจะให้คุยลึกซึ้งคนกองนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดเขาไม่โสดฉันจะไม่สานต่อนะคะฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยากทำผิดอะแล้วก็ อดีตที่ผ่านมามันเหมือนเรารักเขาก็จริงนะแต่เขาไม่ได้รักเราในแบบที่เราอยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมีการชั่งใจแล้วเรารู้สึกว่าฉันอยากจะตัดมีโอกาสที่จะเขาจะติดต่อกลับมาแต่ตัวเราอาจจะไม่สานต่อแล้วนะคะสำหรับคนกองนี้นะดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียส งั้นมาดูดวงความรักในช่วง6เดือนนี้ถ้าไม่ใช่เขาแล้วเราจะมีโอกาสแบบว่า happy ดีดากับใครสักคนไหมล่ะ ตัวเรารู้สึกว่าเหมือนก็อยู่คนเดียวได้นะแต่เหงาเป็นบางโอกาสเหงาเป็นบางเวลาก็อยากได้คนดูแลเอาใจใส่อยู่เหมือนกันบางครั้งบางคราวอะไรอย่างเงี้ย แต่อุปสรรคหลักที่จะทำให้เราไม่ก้าวข้ามในเรื่องของความรักหรือจะเปิดใจให้ใครก็คือเรายังไม่ได้ปลดล็อกใจตัวเองมันเหมือนบางคนอยากกลัวเนาะไม่อยากเจอคนไม่ดีซึ่งมันเป็นปกติอยู่แล้วมันเป็นกลไกป้องกันตัวเองอะไม่อยากเจอความรักไม่ดีอยู่อย่างนี้มันก็แฮปปี้ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นบางทีเราอาจจะต้องให้อภัยเรื่องราวที่ผ่านมาอดีตเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วมันเกิดขึ้นแล้วก็มันจบไปแล้วฉะนั้นให้อภัยตัวเองให้อภัยทุกคนแล้วก็ก้าวข้ามความสัมพันธ์ร้ายๆเพื่อเปิดใจให้เจอกับสิ่งดีๆนะคะตัวเราต้องปลดล็อกให้ได้ก่อนนะเรื่องราวดีๆในเรื่องของความรักจะได้เข้ามาเรารู้สึกว่าสถานการณ์ปัจจุบันไม่รู้ว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์ไหนเรารู้สึกว่าคุณก็แฮปปี้ดีกับชีวิตของตัวเองอะมีความเบิกบานใจบางคนอาจจะมีเกณฑ์แบบว่าเฮ้ยได้ไปทำอะไรที่มันดูแบบหน้าเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยเจอกับสิ่งที่แบบว่าเสพแต่สื่อด้านบวกแฮปปี้กับชีวิตตัวเองค่อนข้างที่จะดีอยู่นะช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเบิกบานใจไม่รู้ว่าช่วงเทศกาลด้วยหรือเปล่านะคะเนี่ยแล้วก็มาซ้อนถ้าถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมฉะนั้นเรารู้สึกว่าหนึ่งไอ้ที่ซ้อนเนี่ยอาจจะหมายถึงเรายังไม่ได้ปลดล็อกหัวใจจริงๆก็ได้อาจจะมีเงาเขาอะซ้อนอยู่ในกับใครบางคนในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกลัว กลัวความรักจะกลับไปวนลูปในรูปแบบเดิมก็ได้ฉะนั้นเธอต้องปลดล็อกมันจะได้ไม่ซ้อนกันอีกกรณีหนึ่งใครเข้ามาในช่วงนี้ดูให้ดีๆนะคะอาจจะเจอคนเจ้าชู้คบซ้อนหรือคุยเยอะก็ได้นะจ๊ะ แหมไพ่ไม่ค่อยให้กำลังใจกันเลยนะคะ มาดูอันนี้ดีกว่า ไพ่รูนดีกว่าเรื่องราวความรักใน3เดือนนี้จะเป็นยังไงมาดูของไพ่รูนดีกว่า ขำๆไม่ต้องไปซีเรียสเธอ หยิบเกินหรือเปล่าเนี่ย เรารู้สึกว่าในอดีตบางคนตั้งใจรักนะพยายามทุกอย่างในเรื่องของความรักแต่พยายามมากเกินไปบางทีมันจะอึดอัดเกินไปแล้วก็บางทีจุดที่เราพยายามมันอาจจะไม่ใช่ตรงที่แก้ปมในเรื่องของความรักนะให้ระวังไว้หน่อยนะ เนี่ย เรารู้สึกว่าความรักดีๆกำลังจะมาจากการเดินทางมาจากการพบปะพูดคุยสังสรรค์ได้หรือว่าคนในเครื่องแบบได้เกี่ยวกับรถลายานพาหนะการขนส่งการเดินทางได้นะคะ แล้วก็มันจะมีคนใหม่ๆเข้ามาอาจจะสื่อถึงต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในไทยเราในสเปคเราก็ได้มีโอกาสที่จะมีใครบางคนเข้ามาในเรื่องของความรักนะไพ่รู้ให้กำลังใจอยู่นะ แต่ว่าตัวเราเนี่ยเหมือนยังไม่ปลดล็อกนะเหมือนยังแบบไม่ได้เปิดใจเต็มที่คุยแบบเพื่อนได้แต่ถ้าคุยแบบคนรักอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมซะเต็มที่นะช่วงนี้นะแล้วบางคนก็อาจจะอยู่แต่บ้านเนาะไม่ได้ไปไหนที่บ้านกับที่ทำงานหรือไปในสถานที่เดิมๆฉะนั้นต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองหน่อยนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงในเรื่องของความรักเรารู้สึกว่าคนกองนี้ พยายามมากเกินไปมันทำให้ความรักอึดอัดและตัวเราก็อึดอัด และตัวเราก็ไม่ได้มีความสุขกับความรักฉะนั้นเราต้องปลดปมตรงนี้นะอย่าพยายามมากเกินไปพยายามสบายๆกับความรักอย่าไปยึดติด กับเรื่องของความรักว่าเขาต้องเป็นของฉันมันต้องใช่ของฉันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีพยายามให้มันเป็นไปในแบบที่เราอยากให้เป็นแบบเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนั้นสิมันต้องไปอย่างนั้นสิอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราพยายามมากเกินไป มันอาจจะทำให้ตัวเราเนี่ยแหละไม่มีความสุขพอเราไม่มีความสุขพลังงานรอบข้างก็ไม่มีความสุขเขาก็ไม่มีความสุขเหมือนโดนบังคับอะเธอนึกออกปะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆผ่อนคลาย enjoy ไปกับสถานการณ์นะคะเพราะว่า โอกาสดีๆความรักดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะในเรื่องของความรักแล้วก็เป็นความรักที่อาจจะหมายถึง เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ใช่จุดจบสิจุดเริ่มต้นของชีวิตคู่ได้เหมือนกันนะอาจจะสร้างครอบครัวกันได้มีความมั่นคงมีปึกแผ่นได้เนี่ยอนาคตในเรื่องของความรักโอกาสใหม่ๆในเรื่องของความรักกำลังจะเข้ามานะคะคนกองนี้ฉะนั้นปลดล็อกเรื่องราวเก่าๆปลดล็อกตัวเองแล้วก็ไม่ต้องพยายามกับความรักมากเกินไปเหมือนเขาบอกอะคนที่เขาจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รักอย่าพยายามอย่ากดดันปล่อยให้มันสบายๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักเดี๋ยวความรักดีๆก็จะเข้ามาโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับความรักก็จะเข้ามาแล้วก็เป็นความรักที่มีความมั่นคงนะอย่างน้อยหนึ่งอาจจะหมายถึงฐานะดี ดูแล take care ดีเป็นความรักในแบบที่เราต้องการจริงๆก็ได้นะคะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสช่วงนี้ชิลๆไปกับสถานการณ์ก่อนนะจ๊ะยังไงก็เป็นดวงโดยรวมเนาะดูเพื่อความบันเทิงขำๆนะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวว่าเขาคนนั้นจะได้กลับมาเจอกันจะได้กลับมาวนกันพูดคุยกันคบหากันไหมก็ดูดวงได้นะส่วนตัวหรือ Facebook มาดามรัญจวนนะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้า